สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้แม่ตุ๊กมาจากตลาดนัดเด้อค่ะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ตุ๊กไปซื้อนี่ค่ะของแซ่บมาเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้อง เจ้าว่าทั้งถุงมีจักบาท ทั้งถุงมีจักบาทให้เดาเด้อค่ะอันนี้ซื้อมา50 บาท3ถุง50นะคะเขาเฮ็ดเป็นถุงถุงละ20นะจ๊ะก็คือว่าเขาไปแม่ตุ๊กบ่กินข้าวแลงเด้อค่ะนะจะต้มแค่อันนี้นะคะ ก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวมันอร่อยมากนะเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะแกะให้ดูนะคะ ว่าเมล็ดด้านในเขาเป็นยังไง ซึ่งในหนึ่งถุงมันก็จะมี5ฝัก ก็คือคุณป้าท่านหนึ่งที่เขา มาอุดหนุนข้าวสารเราบ่อยๆเนาะ เพื่อนก็ปลูกนะ ท่านก็ปลูกไว้แล้วเราก็ อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมา แล้วก็แม่ตุ๊กก็ได้ซื้อน้ำพริก เข้ามาด้วยนะคะ ก็คือน้ำพริกแมงดาค่ะนะคะมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะแกะด้านในให้ดูนะคะพอดีแม่ตุ๊กจะต้มนะ ก็ต้มทั้งเปลือกเลยค่ะ เวลาเรากินนะเราก็จะเวลาเราต้มเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วย ต้มในหม้อนึ่งเลยธรรมดาเลย เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูเนื้อด้านในของเขานะคะ นี่ดูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะ เป็นเมล็ดดีมาก เราก็จะต้มเลยเพื่อนๆ ครั้งที่แล้ว3 วันที่แล้วนี่แม่ตุ๊กไปซื้อของน้าเข้ามา ซึ่งมันถามว่ามันกินได้ไหม มันกินได้ แต่เปลือกของเขาด้านนอกเปลือกเขายังเขียวอยู่ มันก็เลยเม็ดยังไม่เข้าแป้งดีนะคะ ก็คือเมล็ดของเขาด้านในค่อนข้างที่จะเล็กอยู่เนาะ มันก็ได้ออกแค่รสชาติหวานๆ ไม่มีเนื้อค่ะ ตอนนี้ กำลังกินเลยค่ะ มีเนื้อกัดไปนี่เต็มเนื้อแล้วก็มีรสชาติหวานนี่ค่ะ หอมด้วยค่ะ ขนาดยังไม่ได้ต้มนะคะ วิธีการต้มเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ การต้มของแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กก็จะใส่หม้อนึ่งเนาะ เราไม่ได้ต้มในเขาเรียกว่าอะไร เตาถ่านเราไม่ได้ต้มนะแหละ เราจะต้มในนี้เลยแม่ตุ๊กก็จะใช้กรรไกรนะ ต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ กรรไกรตัดเปลือกปลายหัวของเขาออกสักหน่อย แล้วก็ใส่ไปทั้งฝักเลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะนะ แล้วก็ตัดออกไปเลย ประมาณนี้นะ นี่ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะนะคะ หรือเราจะ ใช้มีด ตัดตรงนี้ออกก็ได้นิดนึงนะหักออกเลยค่ะ นี่ค่ะเนาะ นี่ก็ได้ ถ้ามันยาวกว่าหม้อนึ่งของเรามีเนาะ ก็เป็นการลด ด้านในออกเนาะให้เหลือพื้นที่เยอะๆหน่อยนี่ก็ใส่ไปเลยค่ะนะคะ จะได้จัดเรียงจัดวางได้สะดวกเห็นไหมคะนี่ก็จะมีหนูบ้างเห็นไหมคะอันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวต้มกันเลย เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เป็นพันธุ์แบบที่เขา ทำออกมาขายเนาะข้าวโพดข้าวเหนียวเหมือนสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนนะถ้าเปลือกของเขาค่อนข้างจะเป็นสีนี้ก็คือว่า <laughs> มันกินไม่ได้แล้วแต่พันธุ์เนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นสีนี้นะแต่ว่ามันด้านในมันก็ยังจะนุ่มอยู่นะเราก็จะใส่ไปเลยค่ะ เรามาตัดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจับเข้าในหม้อเดียวค่ะ อยู่บ้านนอกเรานะอยู่เมืองไทยอ่ะของกินไม่อดอยากหรอกค่ะของกินนี่เต็มเลยไม่มีวันอดอยากเนาะ เป็นการอุดหนุนเกษตรกร ชนบทบ้านเราเองเนาะ แล้วก็หากินง่ายด้วยค่ะ ก็คนอยู่ในเมืองก็มีหน้าที่ซื้ออย่างเดียว เราก็อยู่บ้านนอกเราก็ได้กินของถูกหน่อย เนาะ ตักเรียง น่าจะได้มาทั้งหมด15ฝักเราก็จะต้มทั้งหมด15ฝักเลยค่ะ นะคะวันนี้เราไม่กินข้าวกันนะไม่กินข้าวไปดูกันเลยค่ะในหม้อนะ ก็จะมีฝักเล็กฝักใหญ่นะคะ เรียงสลับกันไปเอา นี่ค่ะ กดลงเดี๋ยวเราใส่น้ำเพิ่มมานะคะ ตรงนี้ไหมข้างบนนี่ค่ะ อุ้ยไม่พออ่ะ สงสัย เราต้อง ทำวิธีใหม่แล้วค่ะก็คือเปลี่ยนหม้อนะคะหรือไม่เราก็อัดไปอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มแล้วก็เอาฝาปิดเอานะคะนี่ค่ะ นะคะก็อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราหาฝาหม้อปิดเอาเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะใส่เกลือเม็ดลงไปนะคะ ต้มใส่เกลือด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวน้ำกระจายขึ้นมาเดี๋ยวเราปิดฝากันเลยค่ะ ฝาใหญ่ๆเลยปิดไว้ค่ะประมาณ20 นาที